สวัสดีค่ะ นางไหม lifestyle สบายดีนะคะ วันนี้แม่หมอก็พามาอยู่ที่วัดเขาทำเทียมนะคะอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้แม่หมอก็พาเที่ยวชมสถาปัต มีการแกะสลัก หินนะคะ เป็น รูปพระพุทธรูปนะคะ เป็น
จริงๆแล้วนะคะเป็น พุทธมหาสถานเมืองโบราณอู่ทองนั่นเองนะคะซึ่งอยู่ใกล้กับวัดเขาทำเทียมนั่นเองนะคะไม่ได้เป็นวัดเขาทำเทียมแม่หมอก็ขอโทษด้วยนะคะ อยู่ใกล้กับวัดเขาทำเทียมเป็นพุทธมหาสถานเมืองโบราณอู่ทองนะคะอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะองค์หลวงพ่ออู่ทองมีความสูงหนึ่งร้อยแปดเมตรฐานกว้างแปดสิบแปดเมตรหน้าตักกว้างหกสิบห้าเมตรนะคะอยู่ใน พื้นที่ราวร้อยไร่นะคะเป็น
ค่ะตอนนี้ก็แม่หมอก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะเอ่อบันไดก็ ไม่สูงมากหรอกแต่ เนื่องจากเป็นโรคหอบก็เลยเหนื่อย หอบนะคะขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วเราก็จะไปไหว้พระด้วยกันนะคะกับแม่หมอนะ อนุโมทนาสาธุค่ะ ค่ะพระพุทธรูปองค์นี้นะคะมีชื่อว่าหลวงพ่อปุสยศิรีนะคะอันนี้เป็นคำกล่าวคำไหว้ องค์หลวงพ่อนะคะเป็นพระพุทธรูป แกะสลักหินนะคะ แกะสลักด้วยหินนะคะภูเขาหิน นี่นะคะ ใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะคะอลังการมากและการอลังการงานสร้างมากเลยนะคะ อันนี้นะคะ น่าจะเป็นการเสี่ยงโชคหรืออะไรนะคะมีเขียนไว้ว่าไม้ทับฝาโอ่งหยิบเปิดดูแล้วจะโชคดีเดี๋ยวแม่หมอลองหยิบเปิดดูนะเดี๋ยวนี้ โอ้สาธุสาธุสาธุนั่นนะข้างในนี้มีเอ่อ พระนะคะแล้วก็มีเหรียญนะคะ โชคดีโชคดีโชคดีค่ะส่วนข้างล่างภาคพื้นดินนี่นะคะก็จะมี แท่งสลักหินนะคะเป็น ประวัติพระพุทธเจ้าของเรานะคะไปแท่งสลักหินไปรอบๆถึงด้านนู้นเลยนะคะนู้นเห็นไหมคะแท่งสลักหินเป็น ประวัติของพระพุทธเจ้าของเรานะคะ เราจะเดินไปกันต่อเลยว่าตรงนั้นเขามีอะไร เอ๊ะ เห็นมีคนเดินเข้าไปอ่ะ ก็เลยอยากรู้อยากรู้ดูซิว่าข้างในนี้มีอะไรนะจ๊ะ ไปดูกันเลยนะ ว่าข้างในนี้มีอะไรเอ่ย ไปดูกัน นะจ๊ะ อันนี้คือ แม่หมอจะยืนอยู่ด้านบนนะคะ หน้าปากถ้ำนะคะ ด้านหลังของแม่หมอเป็นเป็นปากถ้ำนี่นะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปากถ้ำแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้างในมีปากถ้ำเนาะแต่ว่าวิวข้างล่างมันสวยมากเลยทีเดียวเชียว เราจะมาดูกันนะคะ สวยมาก แล้วก็จะมี เอ่อหญ้าเทียมให้ผู้คนได้นั่ง เล่นพักผ่อนหย่อนใจนะ สวยงามมาก อาจจะเป็นมีน้ำด้วย นะคะ สวยงามมากนะคะ ป่ะเราจะไปดูข้างในกัน ในถ้ำมีอะไร ปากถ้ำเนาะหรือปากป่อง ปากถ้ำหรือปากป่องไม่ทราบ น่าจะเป็นปากป่องหรือเปล่า เราเข้าไปดูข้างในกันเนาะ ว่ามีอะไรเอ่ย ข้างในนี้ก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานนะคะ เป็นปางต่างๆ ให้เราได้กราบไหว้สักการะบูชาเนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นพระแม่ธรณีนะคะ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ สวยงามมากเลย นี่นะคะ สาธุสาธุค่ะ ทางด้านนู้นก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ ให้เรากราบไหว้สักการะบูชานะคะ เรามาดูข้างนอกกันเลยดีกว่า อ๋อ มันเป็นไม่ใช่เป็นปากถ้ำนะคะ เป็นปากป่อง อืม อ๋อ เป็นปากปล่องออกมาชมทาง ทางด้านนี้ก็จะเป็น มีแม่น้ำนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ เอ่อรูปหล่อของพญานาคนะคะ นี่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  สาธุสาธุค่ะ ทะลุออกมาก็เป็นปากปล่องชมเอ่อวิวทิวทัศน์ด้านบนข้างนอก สวยงามค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นลานหญ้าเทียมนะคะ มานั่งเล่นกันนะคะ พักผ่อน หลังจากที่เดินมาเหนื่อยมากเลย เหนื่อยหอบนะคะ ก็ก็จะมีลานหญ้าเทียมนะคะ กว้างขวางนะคะ กว้างขวาง กว้างขวางมากเลย นะ ให้มานั่งเล่นนอนเล่น โอ้ยเหนื่อยนะคะ แม่หมอก็ขอจบทริปไว้แต่เพียงเท่านี้เป็นทริปสั้นๆสบายๆนะคะ สไตล์แม่หมอนางไหมนะคะ นางไหม lifestyle สบายดี บ๊ายบาย